เปิดเพจใหม่ง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพาเปิดเพจใหม่นะคะ แล้วก็วิธีการทำทุกอย่างอย่างละเอียดเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเปิ้ลจะบอกวิธีในการเข้าเฟซส่วนตัวไปที่เพจ เพจกลับมาที่เฟซส่วนตัวด้วย มือใหม่ไม่ต้องกังวลใจว่าต้องใช้มือถือหลายเครื่อง ไม่ใช่นะคะ มือถือเครื่องเดียวเนี่ยแหละค่ะ เฟซ เฟซเดียวนี่แหละค่ะ แต่เปิดเพจได้อีกเป็นสิบนะคะทุกคน ทีนี้เปิ้ลจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมเราถึงต้องเปิดเพจ สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่หลายคนที่สร้างเฟซส่วนตัวมาหลายปีแล้วนะคะ เราต้องการเปิดสร้างรายได้ ซึ่งเฟซส่วนตัวนั้นที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวล เราไม่รู้ว่าเราโพสต์อะไรไปบ้าง ทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมคะ บางทีอาจจะโพสต์เกี่ยวกับการเมืองหนักเกินไป บางทีเกี่ยวกับปัญหาสังคมอาชญากรรมทารุณสัตว์อะไรต่างๆนานา พอเราเปิด เปิดสร้างรายได้ปุ๊บ เพจเราโดน เอ่อ เฟซเราโดนจำกัดเลย เพราะว่าอะไร มันผิดกฎชุมชนของเขานะคะ แล้วก็ถามว่าถ้าเฟซส่วนตัวโดนจำกัดรายได้แล้ว คุณจะสามารถสร้างรายได้ในเพจได้ไหม ซึ่งคุณสมัครจากเฟซส่วนตัวนี้ ตอบเลยค่ะว่าได้ ตัวเปิ้ลเองเนี่ยแหละค่ะ เฟซส่วนตัวโดนจำกัดรายได้ แต่เปิ้ลไปเปิดเพจเพิ่มอีกสี่เพจนะคะ เปิ้ลสามารถเปิดสร้างรายได้จากเพจได้แล้วค่ะ เปิ้ลพิสูจน์มาแล้วค่ะ เปิ้ลถึงมาบอกทุกคนนะคะ เปิดเพจใหม่เหมือนเราซื้อบ้านหลังใหม่ ที่บ้านหลังนั้นเราจะทำคลิป Reels ดีๆให้ผู้คนได้เห็น เราจะโพสต์สิ่งดีๆ สิ่งที่สร้างสรรค์ให้ทุกคนได้ได้เห็นในบ้านหลังนั้นนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะบอกวิธีการในการสร้างเพจ สิ่งที่เราต้องเตรียม หนึ่ง คิดไว้ก่อนเลยค่ะว่าเราจะทำเกี่ยวกับอะไร เฟซส่วนตัวเราก็เป็นเฟซส่วนตัวที่เราทำเรื่องทั่วไปชีวิตของเราใช่ไหมคะ สอง เพจต้องมีชื่อนะคะ ต้องมีชื่อ สมมุติว่าเราจะทำเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่ม ชื่ออะไรดี เราจะทำเกี่ยวกับสินค้าเกษตร แนะนำเกี่ยวกับเกษตร เราจะแนะนำยังไงดี เราจะทำเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เราจะทำเกี่ยวกับดอกไม้ต้นไม้ เราจะตั้งชื่อเพจเรายังไงดีนะคะ แล้วก็เตรียมรูปภาพไว้ด้วยนะ รูปภาพโปรไฟล์ รูปภาพ background นะคะ เตรียมไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นรูปภาพก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกัน แต่ก็อยากให้เตรียมไว้นะคะ ว่าฉันจะตั้งชื่อเพจแบบนี้ ใส่ภาพแบบนี้ ภาพ background แบบนี้นะคะ ถ้าเรามี step ในสมองเราไว้แล้วทุกอย่างมันจะง่ายและรวดเร็วขึ้น นะคะ เปิ้ลแนะนำอีกนิดนึงว่าคุณไม่ต้องกังวลใจ เพจเปิดใหม่ สมมุติว่าวันนี้วันที่หนึ่งใช่ไหมคะ เราเปิดเพจใหม่ แล้วเราเชิญเพื่อนจากเฟซเก่า ไปเป็นเพื่อนในเพจ ไปเป็นผู้ติดตามในเพจ สมมติว่าวันที่ห้าเราได้ครบห้าร้อยคนนะคะ มันก็จะเข้าเกณฑ์ดาว เรารอไปอีก สามสิบ วัน วันที่หกเดือนถัดไปเราก็เปิดตั้งค่ารายได้จากดาวได้แล้ว ในขณะเดียวกันระหว่าง สามสิบ วันนี้เราก็สร้างคลิปเรียวลงไปทุกวันทุกวันสม่ำเสมอเหมือนที่เราทำเนี่ยแหละค่ะ สร้างสรรค์ positive นะคะ พลังบวก ทุกอย่างเข้าเกณฑ์ คุณสามารถที่จะสร้างรายได้จากเรียว แล้วก็โฆษณาใน stream ได้ต่อไปอีก แล้วก็จะมีโปรแกรมสมาชิก แล้วก็จะมีโบนัสเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วิธีการเปิดเพจไปดูกันเลยค่ะ
ไปที่เฟซส่วนตัวแล้วก็ไปที่หน้าเมนูนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีคำว่าเพจอยู่ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ
ข้างบนซ้ายมือจะมีคำว่าสร้าง คลิกเข้าไปตรงคำว่าสร้างค่ะ กดไปที่ปุ่มเริ่มกันเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาตั้งชื่อเพจนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ให้พิมพ์ชื่อเพจไปเลยค่ะ ของเปิ้ลจะทำเป็นกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนะคะ
ตั้งชื่อเพจเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นจะมาที่หน้าหมวดหมู่นะคะ ที่ตรงกับชื่อเพจของเรา ตรงนี้เปิ้ลจะทำสร้างรายได้ด้วย เปิ้ลก็จะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเปิ้ลเป็นครีเอเตอร์ด้วยนะคะ เปิ้ลก็จะพิมพ์คำว่าครีเอเตอร์เข้าไป มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดนะคะ และเปิ้ลก็ทำเกี่ยวกับกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะ เป็นกระเป๋าผ้า เปิ้ลก็จะคลิกกระเป๋าและสัมภาระขึ้นไปอีก ก็คือว่าเราเลือกได้หลายอันนะคะ พอเราเลือกหมวดหมู่เรียบร้อยแล้ว เราก็กดสร้างนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้าที่เขาถามว่าเราจะอธิบายเป้าหมายของเราได้ดี คือเราต้องการทำอะไรเกี่ยวกับเพจนี้นะคะ เปิ้ลเลือกสร้างเนื้อหาและเชื่อมต่อกับแฟนๆนะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะใส่ภาพโปรไฟล์กันนะคะ ไปคลิกที่รูปกล้องตรงโปรไฟล์ค่ะ ให้เราเลือกภาพที่เราได้เตรียมไว้นะคะ จากนั้นให้เรามาเลือกภาพ background นะคะ ตรงกล้องด้านบนค่ะ
เลือกภาพที่เราเตรียมไว้ขึ้นไปเลยค่ะ กดปุ่มถัดไปนะคะ
หน้าต่อไปจะมีให้เชิญเพื่อนในเฟซส่วนตัวของเราให้มากดติดตามเราในเพจใหม่นะคะ ถ้าเราจะไปกดเชิญเพื่อนเลยก็ได้ หรือจะกดทีหลังก็ได้นะคะ อันนี้เปิ้ลแนะนำให้ไปกดทีหลังค่ะ เรามาตั้งค่าให้เรียบร้อยกันก่อนนะคะ กดปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ จะมาหน้านี้นะคะ แล้วเราก็มาเช็คดูว่าการแจ้งเตือนเพจบนโปรไฟล์ของคุณ เราต้องการให้ Facebook แจ้งเตือนเราไหมเวลามีคนมาคอมเมนต์ หรือว่ามีคนมากดไลค์อย่างเงี้ยค่ะ ให้เราติ๊กเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตรงข้างบนแล้วก็มากดปุ่มเรียบร้อยค่ะ แล้วเขาก็จะมาที่หน้าโปรไฟล์เพจใหม่ของเรานะคะ จะเป็นแบบนี้ เราสามารถที่จะไปกดดูแดชบอร์ดหรือว่าเครื่องมือนะคะ บางเครื่องจะไม่ขึ้นคำว่าดูแดชบอร์ด บางเครื่องจะขึ้นเป็นว่าเครื่องมือนะคะ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูตรงนั้นได้ แล้วก็ไปดูรายละเอียดต่างๆได้นะคะ ลองกดเข้าไปดูแดชบอร์ดนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงที่การสร้างรายได้นะคะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ตรงการสร้างรายได้ เขาจะขึ้นมา นี่คือเครื่องมือทุกอย่างที่เราจะได้รับ แล้วก็เรียวยังไม่ขึ้น ถ้าเรียวขึ้นก็จะมีคำว่าตั้งค่า ถ้าเรากดไปที่เครื่องมืออันใดอันหนึ่งยกตัวอย่างเช่น เรากดไปที่ดาว สังเกตว่าจะมีโล่สีแดงด้านล่างที่ขึ้นว่านโยบายการสร้างรายได้ของพาร์ทเนอร์นะคะ เพจนี้ไม่ปฏิบัติตามนโยบาย ไม่ต้องตกใจนะคะ เรากดเข้าไปดูได้เลยค่ะ กดเข้าไปดูปัญหาเกี่ยวกับนโยบายตัวสีน้ำเงินนะคะ พอเรากดเข้าไปแล้วเขาจะมาหน้านี้ค่ะ อย่าเพิ่งไปกดส่งคำขอให้ตรวจสอบอีกครั้งนะคะ ปุ่มสีน้ำเงินห้ามกดเด็ดขาดค่ะ ให้เรามาดูข้างล่างนะคะว่าการปรากฏยังไม่ชัดเจน คลิกเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วเขาจะมาหน้านี้นะคะ นั่นก็คือว่าเราเปิดเพจใหม่ยังไม่ถึง สามสิบ วันนะคะ หรือมีผู้ติดตามยังไม่มากพอ ที่จะมีสิทธิ์ใช้งานการสร้างรายได้ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเกิน สามสิบ วันไป ตรงส่วนนี้ก็จะหายไปเองเลยนะคะ เราไม่ต้องส่งตรวจสอบอะไรเลย ไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับมือใหม่ค่ะ
กลับมาที่หน้าเพจของเรานะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมีทุกอย่างให้เราได้เห็นคล้ายๆกันกับเฟซส่วนตัวนะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่างก็จะมีคลิปเรียวรับข้อความ
แล้วก็การไลฟ์นะคะ เลื่อนลงมาดูข้างล่างก็จะเป็นภาพโปรไฟล์ของเราที่เราเพิ่งใส่เข้าไป ถ้าเราจะโพสต์คลิปเราก็โพสต์ได้เหมือนกันกับเฟซส่วนตัวเราทุกอย่างเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูหน้าแดชบอร์ดมืออาชีพของเราได้ว่า ตอนนี้มีผู้ติดตามเข้าถึงอะไรยังไงเราได้ทุกอย่างปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเฟซส่วนตัวเลย ต่อไปเรามาดูว่าถ้าเราจะกลับไปที่เฟซส่วนตัวเราจะไปยังไงนะคะ ให้เราไปที่หน้าหลักของเราก่อนนะคะ แล้วก็ให้เราไปที่หน้าเมนูนะคะ ถ้าเป็น iPhone จะมีรูปเมนูอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ถ้าเป็น Android เปิ้ลไม่แน่ใจว่าต้องไปกดหน้าหลักหรือเปล่าค่ะ ลองหาวิธีดูนะคะที่จะเข้าไปหน้าเครื่องมือนะคะ ที่หน้าเครื่องมือมุมขวาบนจะมีลูกศรอยู่นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนั้น แล้วก็จะมีทั้งเฟซส่วนตัวแล้วก็เพจให้เราเลือกว่าเราจะเลือกไปที่เฟซส่วนตัว หรือว่าเราจะไปที่เพจไหนต่อ เราเลือกได้ตรงนี้นะคะ กลับไปกลับมาได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอให้มือใหม่ทุกคนใจเย็นๆ ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆศึกษา แล้วก็ถ้าเราทำไปอีกสักพักเราก็จะคล่องเองค่ะ สงสัยอะไรตรงไหนก็มาสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลช่วยได้ เปิ้ลจะช่วยให้คำตอบเต็มที่เลยค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่หวังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ